ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆในรอบดึกด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม XX จังนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Onmyoji ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่ม ไม่ใช่มาสุ่มเลยมาแลกนะครับผมแลก SSR/SP สุ่ม 1 ตัวนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ตัวดีหรือตัวซ้ำ โดยที่เราจะสุ่มในกิจกรรมของsuzuka gozen ระดับ SSR นะครับผมเป็นกิจกรรมที่มาพร้อม summon ตัวใหม่ suzuka gozen นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้กำลังเบลอๆอ่ะกิจกรรมนี้มันให้ทำอะไรบ้างนะครับผมกิจกรรมนี้ก็ตีบอสตาม stage นะครับผมซึ่งผมตีได้ประมาณ 60 เกือบ 70 stage นะครับผมถึงจะสามารถแลก SSR/SP ได้โดยที่ร้านค้าจะมีบอกนะครับผมที่ผมเกริ่นไปตอนที่สุ่มยันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตามที่ปลดล็อกนะครับผมว่าอันไหนต้องปลดล็อกยังไงอ่ะผมก็ถือว่าปลดล็อกได้ทั้งหมดเลยแล้วนะ น่าจะนะครับผม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันยังครับผมเหลือแค่ตัวนี้นะครับผมเราก็ปลดล็อกระดับนี่นะครับผมที่เป็นตรงนี้ ผมไม่ได้ที่จะซื้อ skin ของมีแค่ซื้อเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยชอบ skin นี้เท่าไหร่นะครับผมผมชอบ skin ที่แลกเอาตามร้านตอนนั้นดีกว่านะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงการอันนี้เลยว่าเราจะหามาได้ยังไง เราจะปลดล็อกยังไงสำหรับใครที่ยังไม่ถึงนะครับผมหรือว่ายังไม่รู้นะครับผมโดยเราที่จะต้องทำตรงนี้นะครับผมแต้มดาบตรงนี้ให้มันถึง 1,000 ก็คือ 1 ล้านนั่นแหละครับผมก็คือ 1,000.0K อะไรเงี้ย 1,000 1,000K อะไรเงี้ยนะครับผมจะทำให้ปลดล็อกตรงนี้ได้เพื่อแลกของรางวัล การแลกก็ต้องใช้ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกแก้วหรือดวงตานะ อันเนี้ย Demonic Gift นะครับผมที่จะเอามาแลก4ประมาณ4 4แสนอ่ะหรือว่าประมาณ 400K นั่นเองนะครับผมก็เป็นก็แลกได้แค่ 1 ตัวนะถามว่าจะหาดาบมาได้ยังไง เวลาเราตีบอสเราได้แค่ตัวที่เป็น Demonic คือไอ้ลูกแก้วเมื่อกี้อย่างเดียว แล้วไอ้ตัวนี้เราหามาได้ไง มันจะมาพร้อมกันกับตัวนี้เลยนะครับผมก็คืออ่ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้ว ก็อันเนี้ยมันจะขึ้นสมมุติว่าผมตีได้ 400 ผมยังไม่ซื้ออะไรนะ ตัวเนี้ยมันก็จะได้ 400 เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยผมซื้อไปเยอะแล้วนะครับผมก็เลยเหลือเท่านี้นะครับผมเท่าตามที่เอาไว้สุ่มนะครับผมก็จะตีต่ออีกนะครับผมเพื่อมาแลกของรางวัลที่เหลือที่ผมยังไม่แลกนะครับผมที่ผมอยากได้ด้วยนะครับผมอ่ะคือกิจกรรมนี้แจกเยอะมากนะครับผมแจก อะไรที่เราต้องการได้หมดเลยแม้กระทั่งมิตามะเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็พวกดารุมะนะครับผมแจกเยอะมากดารุมะดำเนี่ยไม่ ตีทั้งตีวัน2วันก็ได้มาแล้ว1อันนะครับผมสำหรับใครที่สายเปย์หน่อยๆที่จะเอา หยก เปย์ก็ได้นะครับผมหยกแดงนะครับผมถ้าใครมีหยกแดงเยอะๆนะครับผมสามารถไปได้ไกลมากนะครับผมแล้วก็ทีมที่ดีนะครับผมทีม อันนี้เราจะไม่มาพูดถึงทีมหรืออะไรนะครับผม คือนอกทะเลมาเยอะแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่ม2 ID นะครับผมก็สุ่มได้ทีละ1 ID ก็1ตัวนั่นแหละครับผมวันนี้อันนี้เราอยู่ใน ID หลักนะครับผมมา เล่นตัวหน่อยนะครับผม ID หลักเรามีตัวไหนบ้างนะครับผม ID หลักเราจะมีประมาณผมจะมีประมาณนี้นะครับผม SP ก็จะมี5ตัวนะครับผมประมาณนี้เลยให้ดูตามหน้าจอเลยนะครับผมก็ที่ผม มีอยู่SSR ก็มีประมาณแค่เท่านี้นะครับผมก็ ผมไม่ได้เก็บนะครับผมซ้ำมาผมย่อยอย่างเดียวนะครับผมตามนั้นนะครับ ก็ดูประมาณนี้เอาว่าผมจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่าถ้าอันไหนผมได้ตัวซ้ำแล้วผมย่อยทิ้งก็คือผมไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม4นาทีแล้วนะครับผม เริ่มสุ่มกันเลยว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับผม มาเริ่ม อึบ ฮึบ โอ้โห ซ้ำนะครับผม ได้น้องแล้วผมได้น้องแล้ว คือถ้าผมได้ใน ID สำรองผมจะดีใจมากนะครับผมแต่อันนี้ ID หลักผมได้แล้วนะครับ โอ้เสียใจนิดนึงนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าน้องก็ มาเป็นตัวให้เราย่อยนะครับผม ต่อมาไป ID หลักเลยนะครับผม ไม่รีรอเนาะ เอ้ยไม่ใช่ไป ID สำรองขอโทษไป ID สำรองนะครับผมว่าเราจะได้ ตัวที่เรายังไม่เคยได้หรือเปล่าหรือว่าตัวที่จำเป็นนะครับผมแต่ตอนนี้คือ ซ้ำเกลือไปแล้วนะครับผม เกลือไปแล้ว1 ID หลักด้วยนะครับผม มาต่อด้วย ID สำรองนะครับผมว่าเราจะได้ตัวไหนแล้วก็ จะได้ปั้นไหมนั่นแหละครับผม หรือจะได้ปั้นก่อนหรือจะได้ปั้นหลังนะครับผมอันนี้ต้องอยู่ที่ทีมเราด้วยนะว่าในสต็อกเรามีเท่าไหร่แล้วก็ต้องการตัวไหนมากที่สุดนะครับผมระดับ SP แล้วก็ SSR นั่นเองนะครับผม มาพูดถึง ID สำรองว่า ID สำรองผมมีตัวไหนบ้างนะครับผม ID สำรองผมมีไม่เยอะเท่า ID หลักมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่ามีตัวมีประโยชน์เยอะเลยนะครับผมก็SP ก่อนนะครับผมระดับ SP ก็4ตัวประมาณเท่านี้นะครับผมที่จำเป็นแล้วก็ระดับ SSR นะครับผมก็จะมี เหมือนจะเท่ากันเลยนะแต่ว่าตัวจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม ไม่เท่ากันดิ ID หลักเยอะกว่านะครับผม SSR มา เรามาสุ่มใน ID สำรองเลยว่าเราจะได้ตัวที่มีประโยชน์กับ ID เราหรือเปล่า ทีมเราหรือเปล่านะครับผม มาสุ่มให้ดูนะครับผม หนึ่งอ่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ฮึบ <laughs> เมื่อกี้ว่าดวงซวยสุดแล้วนะ อันนี้ซวยกว่าเดิมอีกอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีทรัพยากรเยอะ เราก็อยากปั้นพี่ดุกไว้สักหนึ่งตัวนะครับผม แต่ตอนนี้เรายัง ID นี้ยังไม่มีทรัพยากรเยอะนะครับผมก็ต้องได้ย่อยทิ้งแล้วล่ะครับผม อีกไม่นานก็มาหากันอีกนั่นแหละครับผม เกลือไป2 ID นะครับผม ก็ให้ดูตามนี้เลยนะครับผมว่าผมจะต้องได้ย่อยอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าพี่ดุกโหดเรื่อง PVP นะจริงนะครับผม แต่ว่าในส่วนนี้คือยังไม่จำเป็นนะครับผมสำหรับตัวพี่แกนะครับผม ก็ถือว่าได้ย่อยทั้ง2ตัว โอเค ผมแค่อัดคลิปให้ดูว่าผมได้ตัวไหนบ้างในกิจกรรมนี้นะครับผม แต่ว่าบางกิจกรรมที่ผมไม่ได้เล่นผมก็ส่วนมากอะนะ ส่วนมากถ้าผมเล่นไม่ได้ผมก็จะไม่ได้มาอัดคลิปอย่างนี้นะครับผม ก็บ๊ายบายครับผมดึกแล้วนะครับผม ฝันดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย